ก็สวัสดีเรื่องเลยทุกคนนะครับผม วันนี้นะฮะเราก็มา solo rank กันนั่นเองนะครับ แล้วก็การที่เรา solo rank เนี่ย เราก็จะแบนแกรก <laughs> คือผมแบนแค่ตัวเดียวเว้ย ที่ทำให้ผมเล่นง่ายมากที่สุดนั่นเองนะครับผมกดขอนาคอสไปเลยนะ ผมไม่กลัวว่าเขาจะหยิบโจ๊กเกอร์แล้วเขาจะหยิบอะไรมา ผมมั่นใจในนาคอสนุก win rate ผม63นะใน rank แต่เขาไม่กดให้ผมว่ะเขาไม่มั่นใจในตัวผมว่ะ <laughs> คลิปนี้ก็จะเป็น EP 4 แล้วนะครับผมสำหรับการตะลุยโลก Overlord นะครับในอะไรวะผม <laughs> พูดอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าเล่นนาคอสตะลุยโลก Overlord ใช่ไหมชื่อคลิปผมอ่ะผมก็ลืมชื่อคลิปของตัวเองนะฮะก็เป็น EP 4 แล้วเนาะประมาณนี้นะฮะ ก็ฝากติดตามกับซีรีส์นี้ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับซีรีส์ นาคอสในโลก Overlord เนาะ <laughs> เดี๋ยวว่าขึ้น Supreme ก็จะกลายเป็นซีรีส์ในโลก Supreme ขึ้น Immortal ก็เป็น Immortal นั่นเองนะครับผมก็จะ ค่อยๆไล่ไปหลายๆ EP นะฮะเชื่อว่าทุกคนชอบ นาคอสกันอยู่แล้วนะครับผมแล้วผมก็จะมา เล่นแล้วก็จะแบบว่า ให้ท่านผู้ชมดูว่าเจอตัวละครพวกนี้เล่นยังไงดูอย่างตาเนี้ย ดูการเจอตัวละครก่อนนะฮะตานี้คีร่าโจ๊กเกอร์ลิเลียนาโอเมน เป็นตัวที่ผมไม่ชอบแทบจะทั้งหมดเลยหรือทั้งหมดเลยด้วยซ้ำนะกบ อีกตัวหนึ่ง ก็ไม่ชอบดูตานี้จะเล่นยังไงนะ <laughs> จะเล่นยังไงนะฮะเรามาดูกันโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมในเกมกันเลยครับผมตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่นคุ้มสุดๆเติมเกม RoV แบบคุ้มๆในราคาถูกสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด24ชั่วโมงเติมเกมถูกเหมือนแจกมีแค่ที่นี่ที่เดียวเติมไวจัดเท่านั้นเติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ24ชั่วโมง โอเคครับผมก็เริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะ ขึ้นไปฟาร์มด้านบนนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะฟาร์มตัวเล็กก่อนเลยลำดับแรก ก็สำหรับนาคอสผมจะชอบกดโจมตีขณะเคลื่อนที่นะครับเวลาปาดมันจะได้ปาดโดนนะฮะถ้าหัวมันเริ่มสายก็ เฮ้ยเหี้ยฟิกเลยเหรอ โอ้โดนไป2คิวเลยนะฮะ หยาบจัด โดนเวทเลสด้วยไหมเนี่ย ย่ำแย่ เนี่ยเกมตามละ <laughs> แล้วผมทำให้มันเกมตามไง กะว่าแบบว่า จะเสียดายไอ้สจวตตายก่อนไง ถ้าสจวตตายช้าไม่ใช่สจวตตายช้าเอลสูตายก่อนถ้าเอลสูตายช้าก็อาจจะ มีโอกาสที่มันจะลึกกว่านี้ไง ไม่เป็นไรฮะแก้ใหม่นะแก้ใหม่ อาจจะฟาร์มช้านิดหน่อย นี่ก็จะดูดจังเลย โอเคเขาเรียกว่าเดี๋ยวเกมไม่ตรึง เดี๋ยวเกมไม่ตรึงท่านผู้ชมชอบดูเกมตึงๆใครที่กำลังหา ID ROV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป
余裕だ。
เฮ้ย flicker เลยวะ เฮีย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนแม่งรีบจัดเลยอ่ะ <laughs> เพื่อนเรารีบจัด นี่นะผมเก็บงานให้ คีร่าต้องดูนะฮะดูคีร่าดีๆนะครับว่าเขามาซ้อนเราไหม ก็แปะ คีร่าอยู่บนอย่างนี้เราได้ dark นะ
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
จริงช่วงต้นเกมอยากได้มังกรมากกว่าแต่เราไม่สามารถแปลได้นะ
アレス、
เฮ้ยเดี๋ยวติด
俺の力にふさわしい。行け。
นึกว่าจะโดนดักโปรก โอเคบับบูยังไม่เกิดนะ มาเดี๋ยวจะรีบออกโซลิเวอร์นะครับผมสำหรับผม เขาโซนกันดีจังวะ <laughs> เดี๋ยวใครที่ดูอยู่นะครับผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะฮะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการ
行け。
ตะลุยโลกนาครอสของเรานะฮะ ไป let's go เฮ้ยข้างบนโดนอีกแล้ว
次元モンスターと
ด้านบนโดนอีกแล้วเหรอนี่
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
4 วิจะผมเอาเลสก่อน ตอนนี้ตังผมนำตัว
まだわからないのか。
คีร่านะฮะ นำคีร่ารู้สึกว่าจะนำทุกคนเลยในเกม ตายกันอีกแล้ว
力がみなぎ
2,000 นะฮะฝั่งตรงข้ามก็ผม แบกตังอยู่คนเดียวนะตอนนี้
アレス。
แก๊งโอเมนน่าจะยากนะ คิดว่า ยากอยู่แล้วครับผม เนี่ยเยน่าเดินเกมให้นิดหน่อย สจวตเอายาก
弱者が次元の力をコントロールするなんて、
เฮ้ย เชี่ยเดินไปอย่างนี้
そもそも話だ。
เฮ้ย
余裕だ。
เดี๋ยวนะ <laughs> มันดึงไปนู่นเลย
ป้อมเลนดาร์คของเราถูกโจมตี
เปิดแมปแล้วอ่ะ เฮ้ยสตันว่ะ โอ้ย เฮ้ยชิงคีป
このエリアにある次元の
เฮ้ย
すべて
เยน่าชิงคีปว่ะ เนี่ยโดนเหลี่ยมคีล่าแล้วตอนนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เคลียร์ใหม่ฮะ ตังตามคีล่าเลยนะตอนนี้เฮ้ยเปิดแมปเลยเหรอ ผมว่าผมยังไม่เล่นดีกว่าลึกเกินอะ ตาย
An ally has been defeated.
<laughs> คือคุณเป็นโรม คุณอยากจะฆ่า
これから
<laughs> โอ้แล้วเพื่อมันซ้อนได้ไง
このエリアは俺が引き継ぐ。
ผมว่าผมต้องเล่นกับยีน่าว่ะเล่นกับคนอื่นไม่น่าไหวว่ะ
力がみなぎってくるな。
การที่เราโซโล่มาแล้วมันก็หยาบอยู่เหมือนกันนะ3,100 3,600คีร่ามารวยเลยว่ะ มาได้ด้านบนผมทีเดียวรวยเลย ไป
行け、アレス。
คีร่าดักกลาง เดี๋ยวตรงนี้คีร่าน่าจะลงมาล่างนะแต่ผมคิดเอ้ย
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられない。
โอเค โอเค
Has been defeated. An enemy has been defeated.
พยายามให้สจวมันลึก
アレス、行くぞ。
โอเมนแม่งดันแต่บ้าน ไอ้บ้าเฮ้ย งี้ผมเอาก่อนได้ไหมแม่งดันแต่บ้าน นี่เอา dark
An enemy has been defeated.
俺たちの次元の力の源は同じなの。
น่าจะได้นะ
まだやったのだ。アレス、
โอเค
みんな
เก็บ object บ้างนะฮะ 4,200แล้วว่ะโอ้โห
俺の力にふさわしい。
ตังคีร่าเขานำผมไปเลยอะ <laughs> ป้อมเราโดนเหลาหมดเลยอะ <laughs> บราย คีร่าตัวมันเก่งนะฮะ เต็มไปได้ก็น่าแบนนะครับผมสำหรับตัวคีร่า
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
โลบไปแล้ว
行け、アレス。
เฮ้ย โอเค มันมั่ว <laughs> มันมั่วพอดีนะฮะ ก็เลยโดน มันมั่วพอดีเอ้ย
余裕だ。
ไม่ flicker วะเฮ้ยถ้าไม่มีโอเมนอยู่ผมจัดเลยนะ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
สจวตก็ไม่กลัวผมบอกเลยตอนนี้ นะโอเมนโอเมนดัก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 เฮ้ยเอาไม่เช็คพุ่มด้วย อ๋อโอเคไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ เหยียบละ
行け、アレス。
An ally has been defeated.
น้ำมนต์โดนเลย
Defeated an enemy.
เฮ้ยไม่ออกมาด้วย
弱者が次元の力をコントロールするなんて
ไอ้บ้าเออสัตว์ดัก
そもそも無理な話だ。
คืนนี้ <laughs> สัตว์ดักนะเมื่อกี้ มันไปเอาบนอีก มันไหลไปบน
あの女二人は
เปิดได้ไหม
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
ลากเข้าข้างในฮะเดี๋ยวโดน คีร่าเหยียบแล้ว
力がみなぎってくるのを感じる。
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
นี่มันตายแล้วหน่อยคีร่า สอดจะโดดมาดัก
行け、アレス。
เฮ้ย เฮ้ยกดติไม่ติดว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ได้ว่ะเลือกผมเครื่องหลอดอะ
次元モンスターと
เข้าไปคือโยนเลย
俺たちの次元の力の源は同じなの。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันเป็นสจวตไงถ้ามันเป็น
まだわからない。
carry ตัวอื่นผมใส่เลยนะเมื่อกี้เลือดคนละครึ่งหลอดผมครึ่งหลอดอะ ผมมั่นใจว่าผมฆ่าได้นะช็อตเมื่อกี้ พอมันเป็นสจวตแล้วมันแบบว่ามันสามารถแปะผมได้ไงเช็คก่อนเช็ค ไปฮะเพื่อไปลุมเลนบนเดี๋ยวผมต้องคุมกลาง
Enemy has been defeated.
แปลงร่างไหม
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
<laughs> ต่อ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
6,300 6,500โอเคตังค์ไม่ค่อยต่างจากคีร่าแล้ว เฮ้ย
Team has destroyed a tower.
アレス、
ตายไหมโอเคตาย
みんなやっちまえ。
Defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเค โอเคเสีย flicker เฮ้ย โอ้โหคือสจวตเขา
このエリアにある次元の力も
flick เขาเก็บ flick ไว้หนีผมตลอดเลยอะตัวเดียวนะ
全て俺がいただく。
เฮ้ยชิบหายแล้วโดนไหมเนี่ย โอ้
Ally has been defeated.
อีกนิดเดียว ผมจะถึงแล้วไง คือเป็นตัวที่แบบว่านาคอสหาจังหวะเข้ายากมากๆนะฮะ เข้าสจวตโดนลิเลียเข้าลิเลียโดนสจวต
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือแบบเข้าไม่ได้เลยอะโอกาสเข้า ยากมากเลยอะ ต้องรอให้มันจ่ายหมดจริงๆนะฮะ ซึ่งยากมากๆขนาดสจวตจ่ายหมดแล้วอะ แม่งยังเหลือ flicker อีกมันต้องจ่ายหมดขนาดไหนวะ
行け、アレス。
จนสจวตจ่าย flicker แล้วฝั่งนู้นยังมาซ้อนอีกอะโอ้โห ไม่รู้จะจ่ายหมดยังไงนะฮะ
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
ต้องจ่ายหมดแบบหมดจริงๆถึงจะเข้าได้นะ ไม่งั้นยากอะคีร่าก็ไป 8,000 แล้วอะ เวอร์ไปไหน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กันได้ไหมเลนกลาง ต้องให้มีหน้าเปิดโซน L ซ้าย L ขวาให้
このエリアは俺が引き継ぐ。
โอเค นี่เรายึด โอเคตายอย่างนี้
行け。
มันบางนะกบอะ
กำลังไปช่วย
โอเคสอนเพื่อนสอนเพื่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
行け、アレス。
Your tower has been destroyed.
ผมต้องขอเมมนะขออนุญาต เมมขออนุญาตเมม
みなぎってくるのを感じる。
เดี๋ยวค่อยๆไล่คีร่านะ ulti คีร่าหมดจะเล่นเลย ปึ๊บปึ๊บ skill 2ปึ๊บปึ๊บ2ไหมไม่2ตายเลย
Enemy has been defeated.
มันใช้หมดแล้ว
Ally has been defeated. Enemy double kill. Enemy
โอเค
kill.
เกือบตีป้อมไม่โดน
Kill.
เออ
Your team has destroyed a tower.
ลืมฟิก
行け、アレス。
โอเคเนี่ยมันต้องอ่าน skill ฝั่งตรงข้ามนะไม่งั้นเล่นยากมากเลย
アレス。あの女二人は
ตังผมเริ่มกลับมานำแล้ว
次元モン
<laughs> ตังค่อยๆดีๆกันไปนะฮะ
รวมตัว
ผมอยากได้ dark มันเช็คว่ะ
รวมตัว
ผมต้องดัน wave ให้สูงๆก่อน
かも次元の力の匂いがするな。行け、アレス。アレス。
โอเคผมต้องช่วยเพื่อนเบิร์ดนะไม่งั้นผมไม่ตาย
Running away, I dare you.
โอ้ขี่ล่าแรงอย่างวะตายอยู่โอเค
Enemy has been defeated. Double kill.
โอ้ยโดนขี่ล่าอีกแล้วโดนแต่ skill 2มันอะ ได้ dark นะได้ dark ได้ dark อย่างนี้ได้ dark ครับเพื่อน คีร่าแม่งโดนแค่เศษ damage มันก็จะตายห่าแล้วอะ <laughs> ท่านผู้ชมเห็นนะเมื่อกี้โดนทั้ง skill 2แล้วก็ skill 1พอดีมั้งโดนตีทีเดียว แรง
俺の力にふさわしい。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อโดนเอลสูเอลสูผมแม่นอยู่นะ
アレス。
ในการ solo rank ก็ต้องแบบดูดีๆนะผมว่าเล่น2เลนดีกว่าถ้าผมไปแยกไกลเดี๋ยวคนเราเยอะกว่าไงต้องเล่นก่อนให้มัน2แล้ว
余裕だ。
โอ้ยเกือบตายป่าแต่ป่าลิเลียไม่ตายว่ะ
Team has destroyed a tower.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
弱者が次元の力をコントロールするなんてそもそも無理。
ช่วยด้วย <laughs> มีอะไรนะ
ถอย
ผมต้องดูเลือดก่อนนะมีอะไรให้กดไหม
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเชี่ยโดนเนี่ย
次元モンスターと俺たちの次元の力。アレス、みんなや感じた
ตีก่อนเฮ้ยโอเค
を凌駕した俺の圧倒的な
ผมแบบเก็บ skill ไว้ไงถ้าผม dash เข้าไปเมื่อกี้โดนเลยผมต้องตีจนกว่าแบบก่อนโจ๊กจะมาถึงไง โอเค ไหนเลยดิตรงนี้
skill ultimate ยังไม่พร้อมโจมตี
ไม่ได้ปะ
An ally has been defeated.
余裕だ。
โอ้ติดขี้ตายเลย
Destroyed a tower.
โอเคตายหนึ่ง
An enemy has been defeated.
俺 を倒したい。
Your team has destroyed a
まだ まだだな。
เฮ้ยตายพอดี
tower.
ผมไม่ไปตีบ้านเลยวะ
Legendary. An ally has been defeated.
ให้เรียกมากัน
Ultimate.
เฮ้ยแต่มันกันกันสองคน โอ้เมื่อกี้ผมตีจบเลยนะ เสียดายว่ะผมนึกว่าโจ๊กมันจะยิงเพื่อนเราตาย
行け、アレス。あの女二人は、
บางทีก็ต้องไว้ใจเพื่อนว่ะ
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
<laughs> บางทีต้องไว้ใจเพื่อนนะฮะ มันมาเช็ค dark ละ โอ้โหเดี๋ยวนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาไหนอ่ะอ๋อมันกด ulti
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอลสูฝั่งเราเนี่ยมันกด ulti นี่ว่ะกบ
รวมตัว
これから、このエリアは俺が引き継ぐ。
บัฟแดงศัตรูยังไม่เกิด รวมตัว
ต้องเล่นอีก fight หนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดมีหน้าคอคีร่าได้จบเลยเฮ้ย
行け、アレス。
อือหื
みんなやっちまえ。
อมันจัดเฮ้ย โอ้ กับตายโอ้โหฟิกมา โอเคฮะตานี้ก็รับชะตากรรมไปแล้วกัน
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話。
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
こ れこそ俺の力にふさわしい。
โอเคมีหน้าเล่นให้ว่ะ
Your tower has been destroyed.
行け、アレス。
ยีน่ามาแล้วอ่ะ
力がみなぎってくるのを感じる。
เดี๋ยวผมต้องเคลียร์ล่างก่อน
余裕だ。
โอเคกันได้ กดล็อกคิวไปแล้วว่าทำไมผมตีแรงจังวะ ตีโอเมนแรงมากอ่ะ ไม่มาน่ะผมเดินธรรมดาได้ปะ
ศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะ ถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
โอเคเยน่ามาแล้ววะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
アレス、
ตายเลย
みんなやっちまえ。
นี่มานา
An ally has been defeated. You have defeated an
ได้มานาแล้วอ่ะ ตีเคียวเอ้ยตีเลย โอเค จบ เยน่ากลับมาว่ะ <laughs> การกลับมาของเยน่าว่ะ solo rank มันเป็นอะไรที่ เดือดจริงๆนะฮะท่านผู้ชมเป็นอะไรที่เดือดสัส เฮ้ยคะแนนอันดับหนึ่งว่ะ เนี่ยอาจจะไปแปลกๆต้นเกมหน่อยนะฮะแต่ก็ <laughs> ได้อยู่นะฮะสำหรับนาครอสนะฮะ นี่ ขนาดเจอตัวที่ผมเล่นยากมากๆนะฮะแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบตานี้เล่นยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะแบบ skill แบบแปลกๆ skill แปลกๆนะรู้สึกว่ายังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่แต่ก็ประมาณนี้ก็โอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนาครอสของเรานะฮะเดี๋ยวไปเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย